สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งครับกับช่วงส่องคอมเมนต์ วันนี้เรามาส่องคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกัน หากใครกำลังเบื่อปัญหาโฆษณากวนใจ ผมขอแนะนำ YouTube Premium กับโปรสุดพิเศษ ราคาเริ่มต้นแบบเบาๆ แค่หลักสิบ ต่ออายุเมลเดิมได้ รับประกันตลอดการใช้งาน มีแอดมินบริการตลอด สนใจสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อไปได้เลยที่ แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม และอย่าลืมบอกด้วยว่ามาจากช่อง NZK ARMY ด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปเจาะลึกปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อสังคมไทยมาอย่างยาวนานนะครับ เป็นอันมากๆนะ นั่นก็คือปัญหาของขอทานชาวเขมรในประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะเด็กๆที่ถูกนำมาขอทานอย่างผิดกฎหมายนั่นเอง ข้อมูลจากมูลนิธิ The Miller Foundation นะครับ ระบุว่าเด็กขอทานในประเทศไทยนะครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นชาวกัมพูชา ที่ส่วนใหญ่ถูกลักลอบนำเข้ามาโดยขบวนการค้ามนุษย์นั่นเอง บางครั้งเด็กเหล่านี้นะครับก็ถูกเช่าหรือซื้อนะครับจากครอบครัวในกัมพูชา เพื่อใช้ในการขอทานในประเทศไทย รายได้ของเด็กเหล่านี้นะครับอาจสูงถึง หนึ่งพัน บาทต่อวัน โดยเฉพาะในย่านที่มีนักท่องเที่ยวหนาแน่นนะครับ เช่นนานา ซอยคาวบอย หรือไม่ก็พัทยานั่นเองนะครับ แต่รายได้นี้นะครับกลับเป็นกับดักที่ทำให้เด็กและครอบครัวต้องตกเป็นเหยื่อของขบวนการมืดนั่นเอง เงินพวกนี้ก็คงไม่ได้อยู่ในมือเด็กหรอกนู่นไปอยู่กับใครก็ไม่รู้ อิ่มหนำสำราญเลย ทั้งด้านหน่วยงานของประเทศไทยของเรานะครับ ได้ดำเนินการจับกุม และก็ส่งกลับชาวกัมพูชาที่ขอทานผิดกฎหมายไปแล้วกว่า แปดพัน คนในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ แต่ปัญหายังคงวนเวียนนะครับ เพราะขบวนการค้ามนุษย์ยังคงนำเด็กกลับมาเข้ามาอีกเช่นเคยนะครับ ผมก็มั่นใจว่าเพื่อนๆหลายคนคงเคยเห็นข่าวแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือป้าเขมรนะครับ หลายคนก็โดนจับไปแล้วนะครับ แต่ไม่นานจากนั้นนะครับ ก็มันกลับมาที่เดิมนะ <laughs> เอ๊ะแปลกๆนะ เอ้ยมันกลับมาได้ไงวะเนี่ย เออ เฮ้ย ยังไงนะ ปัญหานี้นะครับไม่ใช่แค่ภาระของประเทศไทยนะครับ แต่ยังเป็นความรับผิดชอบร่วมกันของทั้งสองประเทศ โดยเฉพาะกัมพูชาที่ต้องเร่งแก้ปัญหานี้นะครับ เพื่อปกป้องอนาคตของเด็กๆ ชาวเขมรที่กลายเป็นเหยื่ออย่างแท้จริง แต่ส่วนตัวผมผมเนี่ยแม่งไม่เคยคิดว่าผู้นำของมันจะแก้ปัญหาหรอกนะครับ เออ และหากเพื่อนๆนะครับ พบเห็นเด็กหรือบุคคลที่อาจตกเป็นเหยื่อของการขอทานผิดกฎหมายนะครับ โปรดแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีนะครับ สายด่วนที่ ห หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ นะครับ เพื่อช่วยให้พวกเขาได้รับความช่วยเหลือที่เหมาะสม หรือไม่ก็ส่งพวกแม่งกลับบ้านไปเถอะเออแต่ก็ด้วยเหตุการณ์ความไม่สงบระหว่างไทยกับเขมรครั้งนี้นะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยเข้าใจปัญหาในไทยหลายเหตุการณ์มากขึ้นนะครับว่าเขมรแม่งเนี่ยได้เข้ามาก่อความวุ่นวายด้วยวิธีสกปรกต่างๆ นานามากมาย เพื่อทำให้ภาพลักษณ์ไทยเนี่ยเสียหายไม่มากก็น้อย และรวมถึงปัญหาเศรษฐกิจด้วย ยกตัวอย่างการนำเข้ามันสำปะหลังจากเขมร มึงจะเอาเข้ามาทำส้นตีนอะไรเนี่ยในไทยมันสำปะหลังราคามันก็ตกมากพอแล้ว มึงยังจะไป <laughs> เอามันเข้ามาทำมะเขืออะไรนะ เออ มีอำนาจแต่ก็ไม่คิดจะแก้ปัญหานะไอ้คนพวกนี้เนี่ย เอาเปรียบอย่างเดียวเลยนะไอ้ห่าไอ้เวงเอ้ยนรกกินกระบาลมึงจริงๆ เอาละครับ เดี๋ยวเรื่องยาวไปกว่านี้ เดี๋ยวมันออกเรื่องไปเรื่องการเมืองนะ โอเค เรื่องนี้ก็หลายๆคนก็คงเข้าใจแล้ว เราไปส่องคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกันดีกว่า หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเหล่านี้แล้วเนี่ย จะคิดเห็นกันเช่นไรบ้าง ไปลองฟังกันเลยครับผม มาที่คอมเมนต์แรกกันนะครับ โรคเขมรซินโดรม คืออาการที่เกลียดคนไทยโดยตรง แต่กลับชอบใช้ชีวิตเหมือนคนไทยอย่างสุดใจ เช่น ชอบดูหนังไทย กินอาหารไทย แต่งกายตามประเพณีไทย ทำงานในไทย และใช้สินค้าของไทย เป็นต้น พูดง่ายก็คือ รักอยากเป็นเหมือนไทย แต่ก็ยังแอบเกลียดคนไทยอยู่ในใจ ความคิดเห็นต่อมาครับ ทุกครั้งที่การเลือกตั้งของกัมพูชากำลังจะมาถึง กลุ่มตระกูลผู้นำผู้ปกครองมักจะปลุกระดมความเป็นชาตินิยม และความรักชาติอย่างรุนแรง เพื่อให้ได้ชัยชนะในการเลือกตั้ง ประชาชนกัมพูชาได้อยู่ใต้การปกครองของกลุ่มคนเหล่านี้มานานมากแล้ว ถึงเวลาที่พวกเขาเนี่ยควรลืมตาแล้วตระหนักให้ได้ว่า คนเหล่านี้ไม่ได้จริงใจต่อประชาชนของตนเองเลย แต่แค่แสวงหาผลประโยชน์เพื่อตัวเองและกลุ่มของพวกเขาเท่านั้นเอง ถ้ามันฉลาดขนาดนั้นและหลุดพ้นได้ โอ้ย ประเทศมันเป็นประเทศเจริญแล้วล่ะ ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่าครับ ขอทานคือวัฒนธรรมเขมรตั้งแต่สมัยโบราณ ความคิดเห็นต่อมากันครับผม ในเวียดนามก็มีองค์กรขอทานชาวกัมพูชาจำนวนมากเหมือนกัน ความคิดเห็นต่อไปกันนะครับผม การแข่งขันขอทานในกัมพูชาสูงมาก จนบางคนจึงเลือกมาขอทานในประเทศไทยแทน ความคิดเห็นต่อไปกันครับ เป็นคอมเมนต์ของชาวเขมรครับผม ลองฟังกันดูครับ ประเทศไทยเนี่ยจะกลายเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยความรุนแรงในอนาคต เพราะมีปัญหาหลายอย่างเกิดขึ้น เช่น การรัฐประหาร ภัยพิบัติ แผ่นดินไหว ความไม่ซื่อสัตย์ ประชาชนหลายคนสูญเสียจิตสำนึก ทำให้เกิดความวุ่นวายในประเทศ ความขัดแย้งภายในประเทศได้ลามไปยังประเทศอื่นๆ กัมพูชาเองก็ไม่มีความสามารถช่วยแก้ไขปัญหาของไทย ชาวกัมพูชาขอสนับสนุนให้ไทยปิดพรมแดนตลอดไปได้ไหม ได้ได้ได้กูตอบแทนเลย อยากให้ปิดมากปิดสักพันปีเลย แต่แม่งหน่วยงานไทยแม่งปิดปิดเปิดเปิดอยู่นั่นแหละ โอ้ยงืดไหล ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่าครับ เรื่องการปิดพรมแดนกับไทยนั้น ฝั่งกัมพูชาไม่กังวลเลย ยิ่งปิดนานก็ยิ่งดี เพราะยิ่งปิดนานชาวกัมพูชายิ่งมีความสุขและได้ประโยชน์มากขึ้น ในขณะที่ฝั่งไทยจะเสียหายหนักมาก ลองปิดดูแค่สัปดาห์เดียว โรงงานและบริษัทไทยก็ประท้วงเรียกร้องให้เปิดพรมแดนแล้ว เพราะสินค้าที่ไทยส่งออกไปกัมพูชาในปี สองพันยี่สิบสี่ มีมูลค่าสูงถึง เก้าจุดสองสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่กัมพูชาส่งออกไปไทยแค่ หกร้อย ล้านดอลลาร์เท่านั้น นั่นหมายความว่าการค้าระหว่างไทยกับกัมพูชา ไทยส่งออกไปกัมพูชามากกว่าถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งปิดพรมแดนนานเท่าไหร่ก็ยิ่งดี เพราะจะช่วยให้สินค้ากัมพูชาได้มีโอกาสเติบโตมากขึ้น แต่กูก็เห็นอยู่นะว่าคนเขมรแม่งแห่ไปกักตุนสินค้าไทย หรือไม่ก็ขึ้นไปนู่นประเทศลาวซื้อสินค้าไทยจากพรมแดน <laughs> อย่าตอแหลตัวเองไอ้ควาย ไปที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ยังเป็นคอมเมนต์ของชาวเขมรครับผม คนไทยบางคนเนี่ยขี้เกียจทำงานมาก ประเทศที่อยู่ในสันติภาพมากกว่าร้อยปี แต่กลับพัฒนาช้าเกินไป และแทบจะตามหลังประเทศใหม่ๆ ที่เพิ่งเข้าสู่ยุคสันติภาพ ถ้าให้เวลาพัฒนาต่ออีกพันปี ก็คงยังพัฒนาช้าเหมือนเดิมแหละ จากนั้นก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์ครับ สงครามไม่ใช่ข้ออ้างหรอก ผมมึงนั่นแหละที่โง่ที่ฆ่าคนในชาติตัวเองเอง จากนั้นก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์อีกครับ ถ้าฉันขี้เกียจเนี่ยก็ยังดีกว่านั่งขอทานอยู่ในประเทศคนอื่น คนพวกนี้เนี่ยมีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ แต่กลับใช้เด็กทารกที่นอนอยู่บนทางเท้าเพื่อเรียกร้องความสงสารจากคนผ่านไปผ่านมา เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องน่าสมเพช แต่มันคือการเอาเปรียบ เป็นเหมือนการค้ามนุษย์ที่เปิดเผยชัดเจน หรือว่ามันคือประเพณีโบราณของเขมรกันแน่ ไม่มีความละอายใจเลยหรือ หรือว่าทั้งหมดนี้พวกคุณสูญเสียศักดิ์ศรีไปหมดแล้ว ผมขอแสดงความคิดเห็นนิดหน่อยนะครับ คนไทยเนี่ยไปทำงานที่ต่างประเทศเนาะ ต่างประเทศเขาเองเนี่ยก็ชมคนไทยว่าขยันขันแข็งกว่าคนในชาติของพวกเขา เออ ผมก็เลยคิดได้ว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า คนนั้นเนี่ยเป็นคนประเทศไหนแต่มันขึ้นกับว่าค่าแรงที่ตอบแทนนั้นมันคุ้มกับที่ทำงานลงไปหรือไม่ ยิ่งให้ค่าแรงสูงเท่าไหร่คนก็ยิ่งจะขยันเท่านั้นเนี่ยเออซึ่งค่าแรงในประเทศไทยต่อคนไทยแม่งรู้สึกว่าโคตรน้อยเลยเขาก็เลยขี้เกียจนั่นเอง ความคิดเห็นต่อมากันนะครับผมลองฟังกันดูครับ โรงงานและบริษัทไทยไม่สามารถขาดแรงงานต่างชาติได้จริงๆลองดูสิว่ามีแรงงานต่างชาติอยู่แค่ไหนและก็มีคนทำงานจริงๆไหม ฝั่งกัมพูชาเองก็อยากได้แรงงานกลับบ้านเหมือนกันเพราะรายได้จากโรงงานในประเทศก็ไม่ได้ต่างกันมากนัก ก็เอารีบเอากลับไปเลย ยิ่งดีมากโอ้พวกกูยังมีแรงงานพม่าลาวที่เขาต้องการทำงานอยู่แล้วไปไปรีบไปเลยมึงอะ ความคิดเห็นต่อไปกันนะครับผม คนไทยมีเงินมากเราสามารถจ้างคนกัมพูชาให้ทำงานเหมือนทาสได้ ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันครับผม จับส่งกลับไปให้รัฐบาลของพวกมันดูแลเองเถอะเดี๋ยวพวกมันก็จะทะเลาะกันเองถ้ารัฐบาลจัดการปัญหาไม่ได้ ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับไอ้ฮุนเซนมาส่งพวกนี้มาทำลายประเทศอื่นเพราะกลัวว่าประเทศอื่นเนี่ยจะเจริญรุ่งเรืองจนเป็นที่นิยมไปทั่วโลก ความคิดเห็นต่อมากันครับ ทหารกัมพูชาที่ชายแดนไปรบได้รับเงินจากอินฟลูเอนเซอร์คนละ สองพัน เรียวหรือประมาณ สิบหก บาทเท่านั้นแต่ขอทานกัมพูชาในไทยกลับได้เงินวันละหลายร้อยบาท ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมกัมพูชาถึงเข้ามาเป็นขอทานในไทยกันเยอะขนาดนี้ ความคิดเห็นต่อไปกันนะครับผม ความคิดที่ว่าแรงงานจากกัมพูชาลาวและเมียนมาช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจนั้นเป็นจริงแน่นอนและเป็นส่วนสำคัญมากเพราะค่าจ้างแรงงานอยู่ระหว่าง สามร้อยถึงหกร้อย ดอลลาร์ แต่บริษัทไทยกลับได้กำไรสูงมากจากแรงงานราคาถูกเหล่านี้หากผลักดันแรงงานเหล่านี้กลับประเทศอุตสาหกรรมและภาคธุรกิจจะขาดแคลนแรงงานส่งผลให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจกระทบต่อการส่งออกอย่างแน่นอนพูดง่ายๆคือแรงงานต่างชาติเป็นเสาหลักสำคัญที่ช่วยพยุงเศรษฐกิจไทยอยู่ในตอนนี้ไอแรงงานที่มึงว่าเนี่ยมันทำงานในโรงงานจีนซึ่งแม่งจ่ายภาษีให้ประเทศไทยน้อยมากชิบหายโหยควายออกไปเถอะมึงอ่ะพวกมึงอ่ะไปทั้งจีนด้วย ความคิดเห็นต่อไปกันนะครับผมประเทศไทยเหมือนสวรรค์ของคนกัมพูชา คอมเมนต์ถัดมากันครับฝั่งกัมพูชาปิดด่านและปฏิเสธที่จะรับประชาชนของตัวเองกลับบ้านจนกระทั่งไทยต้องเข้ามาเจรจาจนกว่าฝั่งกัมพูชายอมเปิดด่านชายแดนเพื่อให้ประชาชนสามารถกลับเข้าประเทศได้ตามปกติ ความคิดเห็นต่อไป การปิดด่านส่งผลกระทบกับพวกมันอย่างหนัก จึงพยายามหาทางกดดันให้เราเปิดด่านอีกครั้ง โดยใช้คำว่ามนุษยธรรมเป็นเครื่องมือ และตีแผ่เรื่องนี้ไปทั่วโลก เพื่อให้ชาวโลกมองประเทศไทยในแง่ลบ ความคิดเห็นต่อไปกัน เขมรเอาเรื่องนี้ไปปั่นข่าวใหญ่โต โยงไปเรื่องมนุษยธรรมสารพัด ทั้งที่จริงๆ ฝั่งกัมพูชาเองนั่นแหละที่ปิดด่าน ไม่ยอมเปิด สมกับเป็นละแวกจริงๆ และก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผม ลองฟังกันเลยครับ ผู้หญิงที่ตะโกนเสียงดังนั่นน่ะ เป็นผู้อพยพผิดกฎหมายที่เข้ามาขอทานในไทย ปัจจุบันเธอถูกเจ้าหน้าที่ไทยจับกุมและดำเนินคดีแล้ว ไม่ต้องกังวล เธอจะถูกส่งกลับบ้านแน่นอน ในช่วงเวลานี้คนไทยส่วนใหญ่มีท่าทีต่อต้านแรงงานกัมพูชาอย่างชัดเจน ก็จบไปแล้วนะครับกับการส่องคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกันนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับคอมเมนต์เหล่านี้นะครับ เดือดกันไหมโอ้โห ต่างฝ่ายต่างก็มาชี้แจงทั้งฝั่งของประเทศที่ไม่ใช่เขมรเนี่ยก็ออกมาแสดงชี้ชัดว่าไอ้พวกเขมรเนี่ยแม่งตัวปัญหาเออส่วนพวกเขมรเนี่ยก็มาชี้ชัดว่าไทยเนี่ยต้องการแรงงานเขมรอย่างหนัก เพื่อพยุงเศรษฐกิจว่าท่านแต่กูต้องการแรงงานแต่กูไม่ได้ต้องการขอทานไงไอ้เหี้ยมึงหลงประเด็นมะเนี่ยเออ <laughs> มึงไปคุยไปคนละเรื่องเลยอ่ะกูจะเอาขอทานมาทำส้นตีนอะไรอ่ะเออมาทำงานนี่ก็อีกเรื่องนึงถ้ามาถูกกฎหมายก็ ก็ก็ดีแต่กูก็ไม่อยากได้มึงเท่าไหร่ไอ้เหี้ยแม่งเลี้ยงเสียข้าวสุกไอ้สัตว์ <laughs> นู่นเอาลาวเอาพม่าก็ยังรู้สึกขอบคุณเรามากกว่าครึ่งเออเขมรเนี่ยไม่มีความสำนึกอะไรในหัวมันเลยนะเออเสือกคุยเรื่องขอทานแม่งเป็นเรื่องแรงงานเออ จับต้นชนปลายประเทศเนี่ย <laughs> คุยเรื่องขอทาน ไม่ไปคุยเรื่องแรงงานเออโอเคครับเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับคอมเมนต์เหล่านี้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยหรืออยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปนั้นก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับผมคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ